กับตัวหน่วยงานที่ไม่ยอมแก้ไขเนี่ยเราก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านกรรมาธิการ
ค่ะสิริกัญญากรรมาธิการนะคะ หน่วยงานแรกนะคะที่จะสอบถามนะคะก็คือ BOI ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ ผลการดำเนินงานของ BOI คือสุดยอดมากนะคะจนถึงวันที่ 30 เมษายนเนี่ย ผลสัมฤทธิ์นะคะที่เป็นมูลค่าคำขอรับการส่งเสริมเนี่ยถึง 1 ล้านล้านบาทแล้วนะคะแล้วก็ มากกว่าเป้าหมายถึง 2.5 เท่าในส่วนของมูลค่าอีกอันนึงที่เป็นผลสัมฤทธิ์เช่นเดียวกันก็คือมูลค่าส่งเสริมการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมดนะคะก็ เกือบ5 แสนล้านก็คิดเป็น 3.8 เท่าของเป้าหมายนะคะอันนี้ก็แปลได้2อย่างนะคะแต่ว่าตัวเลขมันเยอะจริงๆแต่ว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยเป้าหมายอาจจะต่ำเกินไปนะคะทำให้มันสูงกว่าเป้าทีเป็น2เท่า3เท่านะคะนั่นก็อาจจะต้องตั้งเป้าให้มีความทะเยอทะยานขึ้นอีกสักนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยดิฉันมีข้อสงสัยก็คือว่าไอ้ข้อ2เนี่ยที่เป็นมูลค่าส่งเสริมการลงทุนเนี่ย มันคือมูลค่าคำขอรับหรือว่าเป็นมูลค่า อะไรนะคะเดี๋ยวท่านให้ท่านเลขาได้ชี้แจงกับเราค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีเป้าหมายบางเป้าหมายที่อาจจะยังไปไม่ถึงซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามันยังไม่ครบปีนะคะก็คือจำนวนนักลงทุนรายสำคัญในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายอาจจะยังไม่ถึงเป้านะวันนี้แต่ว่าเมษานั้นคือตัวเลขตอนเดือนเมษาก็ยังคงให้กำลังใจอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะที่มันมี ภาวะปั่นป่วนจากสงครามการค้าดิฉันเข้าใจว่าตอนนี้คุยกับนักลงทุนคงเป็นเรื่องลำบากนะคะคำขออาจจะเป็นคำขอเดิมนะคะอนุมัติก็อาจจะอนุมัติแล้วออกบัตรแล้วก็ตามเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เริ่มตอกเสาเข็มหรือว่าเดินหน้าลงทุนสักทีอันนี้เนี่ยดิฉันคาดหวังว่าทาง BOI น่าจะมีการได้ไปพูดคุยกับนักลงทุนที่กำลังอยู่ใน pipeline ที่จะมาลงทุนว่ามีความ กังวล ในเรื่องใดบ้างนะคะหรือว่าอาจจะ กำลังลังเลในเรื่องของการที่จะเดินหน้าลงทุนต่อหรือไม่อย่างไรนะคะเพื่อที่จะนำมา ถอดบทเรียนหรือว่าปรับกลยุทธ์ในการดึงดูดการลงทุนในระยะถัดไปนะคะจะ ต้องไปเสริมแต้มต่ออะไรเพิ่มขึ้นหรือว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อยากที่จะฟังเพราะว่าฉันไม่คิดว่าจะมีใครที่จะได้คุยกับนักลงทุนณเวลานี้ได้มากเท่ากับทาง BOI ด้วยซ้ำไปอยากที่จะฟังเสียงสะท้อนจากทางฝั่งของนักลงทุนด้วยค่ะ เมื่อตอนสักประมาณปีที่แล้วนะคะเรามีการผ่านพรก.ภาษีส่วนเพิ่มใช่ไหมคะก็อยากสอบถามความคืบหน้าค่ะว่าตอนนี้มันเริ่มกระบวนการไปจนถึงไหนแล้วนะคะการเตรียมความพร้อมหรือว่าเริ่มที่จะมีการ implement ตัว top up tax แล้วหรือไม่อย่างไรมีกี่รายที่กำลังจ่อที่จะต้องจ่ายเป็น ตัว top up ตรงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรื่องต่อมาค่ะก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่ท่านอาจจะต้องเป็นจำเลยคนสำคัญในอนาคตนะคะรวมไปถึงช่วงเวลานี้ด้วยนะคะก็คือนักลงทุนจาก จีนนะคะต้องบอกพูดชื่อประเทศที่อาจจะไม่ได้มีแบบพฤติกรรมที่เราพึงปรารถนานะต้องบอกว่าเป็นนักลงทุนที่มันจะมีนักลงทุนที่เราพึงปรารถนานะเราคุ้นเคยกับนักลงทุนญี่ปุ่นนักลงทุนอเมริกาที่อาจจะมีwork ethics หรือว่ามีการปฏิบัติตามกฎหมายที่ดีใช่ไหมคะพอตอนนี้เนี่ยเรามีนักลงทุนที่อาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติอันพึงปรารถนาเข้ามาแล้วอาจจะทำผิดกฎหมายนะคะ ละเมิด ในเรื่องของการ มาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือว่ามีการลักลอบนำเข้าอะไรต่างๆเนี่ย BOI เองในช่วงหลังๆก็จะกลายเป็นหนึ่งในจำเลยเหมือนกันว่าไปให้การส่งเสริมการลงทุนกับนักลงทุนประเภทนี้ได้อย่างไรนะคะรวมไปถึงการใช้ กลไกของสิทธิประโยชน์ BOI บางประเภทเพื่อที่จะ เรียกว่า abuse ก็คือใช้แบบผิดประเภทนะคะอย่างเช่นการได้มาซึ่งที่ดินนะคะเพราะว่าการได้สิทธิ BOI ก็คือการสามารถที่จะครอบครองที่ดินได้ 99 ปีเช่นเดียวกันทีนี้ก็อยากสอบถามว่าจะมีแนวทางไหมที่จะสามารถที่จะควบคุม นักลงทุนกลุ่มนี้นะคะไม่ให้เกิดผลเสียกับประเทศในขณะเดียวกันเราก็จะ ถอนการส่งเสริมได้ในเวลาที่เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็อยากที่จะฟังจากทาง BOI ในประเด็นเหล่านี้นะคะต่อมาก็คือสำนักปลัดสำนักนายกนะคะดิฉันก็ สนุกสนานกับการอ่าน ข้อเสนอแนะระดับนโยบายนะคะจากผู้ตรวจราชการนะคะก็ได้ดูตัวรายงานที่แนบ QR code มาอยู่นะคะก็มี การเสนอข้อเสนอแนะเรื่องปัญหาอุปสรรคที่น่าสนใจหลายเรื่องด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้านะคะการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ท่านก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมามากๆว่าการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ยังขาดความชัดเจนเนื่องจากไม่มีแผนการขับเคลื่อนต่างๆนะคะ มีเรื่องของการติดตามเรื่องของโครงการคุณสู้เราช่วยอะไรต่างๆเนี่ยอยากทราบว่า ข้อเสนอเหล่านี้ได้ถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะคะแล้วมี feedback จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรดิฉันคิดว่า ในเมื่อเราก็ยังต้องมีงบประมาณสนับสนุนผู้ตรวจราชการแบบนี้นะคะเราก็ควรจะต้องหาประโยชน์ให้มันได้สูงสุดไปตรวจแล้วข้อเสนอมาเนี่ยมีกลไกการส่งต่ออย่างไรนะคะแล้วมี การนำข้อเสนอของทางผู้ตรวจราชการเนี่ยเอาไปปฏิบัติตามต่อได้อย่างไรบ้างนะคะ เรื่องประเด็นต่อมานะคะของสปนนะคะก็คือเรื่องในส่วนของงานของสำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจนะคะจริงๆเมื่อสักครู่ท่านวรภพก็ถามเยอะแล้วนะคะดิฉันเนี่ย ติดตาม ตัวรายงานการประชุมนะคะของคณะกรรมการกระจายอำนาจนะคะซึ่งการกระจายอำนาจปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะคะกกทเนี่ยนะคะ เราก็จำได้ว่า ตอนปี65เนี่ยประชุมปีละประมาณ 5-6 ครั้งนะคะปี66ก็เข้าใจว่าเข้าสู่การเลือกตั้งก็ประชุมไปครั้งเดียวนะคะ67 68ไม่เห็นรายงานการประชุมเลยแสดงว่าไม่มีการประชุมหรือไม่ได้อัปโหลดรายงานการประชุมนะคะเท่าที่ฉันดู จากตัว เอกสารชี้แจงดิฉันขอเดาว่าไม่มีการประชุมกกทเลยใช่หรือไม่นะคะ2ปีที่ผ่านมาจะเป็นการประชุมอนุซะมากกว่าหรือไม่นะคะทีนี้เนี่ยหนึ่งในเรื่องที่จำได้ว่าทางคณะกรรมการกกทชุดเดิมเนี่ยค่อนข้างมีความ active มากแล้วก็เป็นประโยชน์กับอปทมากๆเนี่ยก็คือการจัดสรรงบประมาณสำหรับการชดเชยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีการปรับลดลงในช่วงโควิดนะคะ แล้วกกทเองก็จะเป็นคนกำหนดว่าปีนี้เราควรจะต้องจ่ายคืนให้กับอปท ที่รายได้หายไปเท่าไหร่แล้วพอกกทเนี่ยเลิกประชุมเนี่ยหรือว่าไม่ได้มีมติเรื่องพวกนี้ออกมานะคะสำนักงบประมาณก็จะไม่จัดงบประมาณส่วนนี้ให้และเรายังติดค้างอปทต่างๆเนี่ยที่เราไปลดภาษีที่ดินแล้วเขาขาดแคลนรายได้ไปเนี่ยอีก 36,000 ล้านบาทนะคะจากการรวบรวมของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ก็คือจาก 63 ถึง 66 เนี่ย ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลงไปเนี่ยแล้วทำให้รายได้อปทหายไปเนี่ย 67,000 นะคะแล้วก็ชดเชยให้เขาไปได้แค่ 30,000 ล้านยังเหลืออีก 36,000 ล้านก็อยากสอบถามว่า ก็ทราบดีว่าท่านปลัดเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแต่ว่าน่าจะช่วยขับเคลื่อนให้มันเกิดการประชุมแล้วมีมติเพื่อที่จะคืนงบประมาณส่วนนี้ให้กับอปทได้นะคะ ในเอกสารชี้แจงหน้า 37 นะคะมีตารางที่ชื่อว่าการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินภารกิจเรื่องแหล่งน้ำนะคะแล้วก็มีการรวบรวมงบประมาณไว้ด้วยว่า ตั้งแต่ปี 47 เป็นต้นมาเนี่ยมีการอุดหนุนมีการจัดสรรงบประมาณไปแล้ว 120,000 ล้านบาทนะคะในพวกแหล่งน้ำขนาดเล็กขนาดย่อมที่มีการถ่ายโอนภารกิจดิฉันเข้าใจว่านะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าเนื่องจากว่า ในตารางมันไม่ได้มี อธิบายเอาไว้ว่าตกมันเป็นงบประมาณที่หน่วยไหนเป็นผู้รับหรือว่าสปน.เป็นคนขับเคลื่อนงบประมาณส่วนนี้หรือว่าอย่างไรนะคะก็อยากสอบถามเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไปเจอข้อมูลนะคะจากกรมพัฒนาที่ดินว่าแหล่งน้ำขนาดเล็กขนาดย่อมเนี่ยที่เข้าข่าย ที่จะต้องถ่ายโอนให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับการถ่ายโอนมีถึง 5,770 แห่งนะคะพอไม่ได้ถ่ายโอนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า กลายเป็น หนองน้ำที่ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ไม่มีการต่อท่อไม่มีการต่อเส้นเลือดฝอยไปยังที่นาอะไรต่างๆด้วยนะคะก็จะทำให้ถ้าเราลงเงินไปแล้ว 120,000 ล้านบาทอย่างที่ท่านบอกจริงๆแต่ว่ามันขาดเพียงแค่last mile ของการที่จะกระจายน้ำไปสู่ประชาชนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็จะต้องเร่งรัดในการที่จะถ่ายโอนด้วยนะคะ เรื่องต่อมานะคะอันนี้ขอข้อมูลนะคะขอข้อมูล การเบิกจ่ายเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายโครงการเพิ่มขีดสมรรถนะในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาคของรองนายกรัฐมนตรีนะคะ60 ล้านบาทตรงนี้นะคะว่า ก่อนหน้านี้เคยมีการเบิกจ่ายหรือไม่แล้วก็รายการที่จะเบิกจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะอยากสอบถามเรื่องความคืบหน้าของคดี ITV นะคะเห็นในหมายเหตุของในงบการเงินนะคะว่ามีคำสั่งมีคำตัดสินของศาลปกครองมาแล้วแล้วตอนนี้กระบวนการอยู่ในขั้นไหนและจะได้เงินคืนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะส่วนสคทชนะคะขอนิดเดียวดิฉันฟังจาก ผู้อภิปรายนะคะของทางพรรคประชาชนเนี่ยที่พูดเรื่อง One Map เนี่ยว่ามันอุตส่าห์ผ่านมาแล้ว4กลุ่มนะคะแต่ กลับไม่มีการแก้ไขแผนที่แนบท้ายตามกฎกระทรวงของหน่วยงานต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยถ้าอยากให้เราช่วยผลักดันยังไง